สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผม มาที่สพป.ขอนแก่นเขต3นะครับ ว่าจะมาส่งงาน ก็ได้มาเห็น ทีมงานกำลัง ตกแต่ง สำนักงานเขตอยู่นะครับ ความสวยงามตรงนี้นะครับ ก็ถือโอกาสนี้ได้ สอบถามท่าน
ถึงมานี่แล้ว
ผอ.วิสิตบุตรวิชานะครับ คงจะเป็นหัวหน้าที่นำทีมงานคณะมา ทำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะถามท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับท่านเดชไม้คลาวครับ
ครับผมสวัสดีครับ ท่านผอ.
มายังไงเนาะวันนี้
<laughs> ครับผมมาส่งงานครับท่านครับ
อ๋อ
ก็เห็นท่านกับทีมงานร่วมงานทำงานกันอยู่
อ๋อ
ท่านครับผมอยากทราบ วัตถุประสงค์ของการ จัดทำ ตกแต่งตรงนี้นะครับ เรียกจุดตรงนี้ว่ายังไงครับท่านครับ
อ๋อที่เห็นทั้งหมดนี่ มันเป็นดำริของท่านผอ.เขต
ครับ
ท่านดร.สนองนะครับ คุณภาพสิ่งแวดล้อมของท่าน สะอาดร่มรื่นสวยงาม
ครับ
ปลอดภัย แล้วก็ ท่านดำริว่าอยากจะให้มีจุดเช็คอิน
จุดเช็คอินเหรอครับ
จุดถ่ายรูป
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหน้าเป็นตา อยากจะให้คนเข้ามาดูมาชม ว่าเขตพื้นที่ของพวกเรามีอะไรบ้าง
ครับผม
ก็ทำเป็นจุดเช็คอินไว้ตรงนี้ครับ
จุดเช็คอินสวยงามเนาะครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องมาถ่ายภาพไว้
ครับสวยงาม
ฝีมือการวาดตรงนี้ใครเหรอครับท่านครับเนี่ยสวยจัง
ผอ.บ้านกุดบังเห็บครับ
อ๋อท่านผอ.วิสิตบุตรวิชาคนนี้ใช่ไหม
ผอ. วิสิตครับคนนี้ครับคนนี้ครับ
ครับคนที่พูดอยู่นะครับยอดฝีมือทางศิลปะ
ครับคนนี้ครับคนนี้ครับ
ครับ
ก็ศิลปะเหมือนกับคนที่กำลังสัมภาษณ์ผมเลยครับ
<laughs> ครับผมท่านครับผมอยากเรียนถามอีก คำถามนะครับว่าวัสดุที่ท่านได้มาพวกไม้ ตอไม้ก้อนหินพวกนี้เนี่ย นะครับหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ
วัสดุส่วนหนึ่งนี่ท่าน
ครับ
สุทธิรักษ์ท่านบริจาคเข้ามาท่านผอ.สุทธิรักษ์
สุทธิรักษ์นินศรี
ลินศรี
โรงเรียนบ้าน ดงเคงไหม
ครับครับประมาณนั้นนั่นแหละครับท่านบริจาคเข้ามานะครับ
ครับคุณปูครับสวัสดีครับ
แหม
ท่านบริจาคเข้ามา
คุณปูเดี๋ยวถามคุณปูหน่อยสวยไหมจุดเช็คอินเราเนี่ยครับ
สวยค่ะ ชอบเลยมากสีม่วงเนี่ย
<laughs> สีม่วง
ตรงใจมาก
ครับผมต้องขอบคุณท่านผอ.วิสิตนะครับที่นำคณะ
เชิญชวนคณะคุณครูมานะคะ
มาทำ
มาจุดเช็คอินของขอนแก่นเขต3
คือผมตั้งใจไว้อยู่ใครที่ยืนอยู่ตรงนี้ผมจะวาดรูปใส่เลย
ครับผม <laughs> คุณปูครับคุณปูอยู่ที่ห้องนิเทศ
ใส่รูปหมูนะ
อยู่ห้องกัน ครับผมครับท่านผอ.วิสิตบุตรวิชาครับ เมื่อสักครู่นี่ถามว่าวัสดุนี่ก็หลายท่านให้มาใช่ไหมครับ
หลายท่านให้มาครับเสาอย่างนี้ก็ท่าน
เพราะ ครับ
สุทธิรักษ์หลินศรี
ครับผม
ส่วน
อะไรอีกครับ
บุคลากรก็ได้มาจาก 014 นะครับ
014
014 ครับนนทองสะอาด
มีใครบ้างเลยครับท่าน
มี จากโรงเรียนบ้านกุดบังเห็บ1คน
ครับ
โรงเรียนนาโพชีวิทยา1คน
ครับ
โรงเรียน นนสะอาดประชาสรรค์1คน โรงเรียนนนทองวิทยา1คน
ครับผม
โรงเรียนหนองแซงแสงอรุณและโรงเรียนวังวงน้อยวิทยา
โอ้โหทีมงาน
ให้นักการพันโรงมาจัดทำที่นี่นะครับ
ครับเดี๋ยวผมก็จะได้เดินไปดูพี่ๆเขาทำงานทางโน้นด้วยนะครับ
ครับ ครับเชิญ
ขอถามเดี๋ยวครับท่านผมขอถาม
ครับผม
ท่านว่า ทำมาแล้วกี่วันครับท่าน
วันนี้เป็นวันที่2ครับ
วันที่สองวันนี้
วันที่ 2ครับวันนี้จะให้จบวันนี้
จบวันนี้
ครับจะให้จบวันนี้ครับ
ครับ
ก็จะมีตรงนี้เป็นจุดเช็คอินเหลือตัวหนังสือที่ยังไม่ได้ใส่
เป็น ครับ
นะครับเหลือตัวหนังสือ
ก็ต้องชื่นชมท่าน
ครับ
ผอ.เขตของเรานะครับท่านมีแนวความคิดอยากให้เป็นจุดเช็คอิน
ครับ ก็ ท่านดำริว่า งานได้ผลคนปลอดภัยใส่ใจความสุข
งานได้ผลคนปลอดภัยใส่ใจความสุข
คนปลอดภัยใส่ใจความ ซึ่งผอ.เขตของเราให้ดำริไว้นะครับเป็นแนวนโยบายดำริไว้
ครับ อ๋อครับผม โอ้คนก็มาชื่นชมเยอะครับคุณทองใสเป็นไง ท่านทองใส
โอ้ครับ
สวยงามไหม
ผมดูแล้วก็เป็นศิลปะที่ยอดเยี่ยมดีแล้วก็คนทำก็รูปหล่อนะฮะ
ครับ
สมบูรณ์แบบ
<laughs>
perfect ทุกอย่าง
ทุกอย่างเนาะ
เออ
ทีนี้ขอถามพี่ๆที่มาช่วยงานบ้างเอ้าท่านพี่ครับกำลังขุดอยู่ขุดฝังอะไรเหรอท่านพี่
สองครับ
เสามาจากโรงเรียนไหนครับ
ต้นสาประชาสรรค์ครับ
โนนสะอาดประชาสรรค์นะครับขอบคุณมากๆนะพี่เด้อเป็นผู้สละมาเหตุซอยช่วยเขตเนาะท่านพี่โรงเรียนไหนครับสวัสดีครับ
นาโพชีวิทยาครับ
นาโพชีวิทยานะครับคุณพี่
ครับผม
ครับอ่ะ เดี๋ยวผมไปชมทางนู้น ครับผม ทางนี้ทำอะไรกันครับท่านพี่ครับ
ต่อไปเก็ต
พี่เจ๊ก
ตอบเลยครับ
อยู่โรงเรียนไหนครับคุณ
น้องแสงครับ
น้องแสงแสงอรุณ
ครับผม
ท่านผอ.สาพลเหรอ
ครับผม
ครับผมท่านพี่
กับคุณบังเข็บครับ
กุดบักเห็บท่านผอ.วิชิตบุตรวิชานะครับ ทำแผงที่จะติดตัวหนังสือใช่ไหมพี่
ตัวหนังสือครับตัวหนังสือ ใช่ครับใช่ครับ
ครับต้องขอชื่นชมทีมงานจากหลายๆโรงเรียนนะครับ ได้มาช่วยที่สำนักงานเขตของเรา เดี๋ยวค่อยตอนที่เสร็จแล้วมาถ่ายภาพมันคงจะสวยมากเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณนะพี่เด้อ ครับผม กลับมา ขอถามท่านผอ.วิสิตบุตรวิชาอีกครับ ท่านครับท่านมีฝีมือในด้านศิลปะวาดภาพออกมาได้สวยงามแบบนี้เนี่ยท่านจบศิลปะมาหรือเปล่าครับเนี่ย
คือความจริงอันดับแรกต้องใจรัก
ใจรัก
นะครับใจรักคือส่วนมากเป็น เสาะแสวงหา เสาะแสวงหาครับไม่ได้จบศิลปะโดยตรง
<laughs> ครับผม ครับผม
นะครับ
สอบไปหายังนะ
แต่อาศัยว่ามีประสบการณ์ทางนี้ชอบก็เลยทำ
ครับผม
นะครับชอบก็เลยทำครับ
ก็ ขอเชิญชวนพี่น้องสปป.ขอนแก่นเขต3แล้วก็ผู้มาเยือนนะครับขอให้มาตรงนี้มาถ่ายภาพสวยๆนะครับอีกวันนี้จะเสร็จแล้วนะครับ
วันนี้จะเสร็จวันนี้ครับ
ครับผม ครับขอบคุณท่านผอ.วิสิตบุตรวิชามากๆครับ
ขอบคุณครับครับท่านเดชไม้ขลาวครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ